เดินบ่ได้เลยนอนอยู่กับสาดกับเสีย นอนอยู่กับหมอนนั่นเนี่ยนอนกับเตียงเลยนะลุกบ่คืนไปหาหมอก็หมดหลายหมื่นอยู่มันบ่เซาไปโรงพยาบาลคลินิกชัยภูมิเพิ่นก็ที่พาอย่างเดียวขาน่ะบ่พา
อ่า อ๋อครับ อ๋อคือหมอนัดผ่า
แม่นัดพาบ่พา
อ่า
มากินยานี่มันก็เซาปวดกันเลยบ่พาเลย
อืมอืมอืม
กินดีบูนเนี่ยเป็นซองเนี่ย
อืมครับ
มันก็แข็งแรงแล้วกินยานี่มันก็ย่างได้แล้วเลยเนี่ยมันบ่ได้หาไม่หาอย่างคือเขาเลยลุกได้สบายเลยได้ย่างเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยย่างได้อยุ่เนี่ย
ครับ
แขนก็ไปได้ไหนก็มาได้แต่มันแต่ก่อนมันบ่ได้ลุกก็บ่ได้แล้วถกขาก็บ่คืน
เออ อ๋อครับ
พอกินตัวนี้มาถกขาคืนเนี่ย
เออครับ
ที่บุญซองเนี่ย
ครับ
กินเลยเด้อพี่น้องเอ้ยพอได้เจ็บพอได้ปวดนะโอ้คุ้มคุ้มไปหาหมอก็หมดเป็นพันสองพันคือกันมันหนักบ่เซามีแต่ที่พาอย่างเดียวหมอ
อ่าครับ
เส้นน่ะว่าขาติดที่ผ้าเส้นออก
อืม
ถ้าผ้าเส้นออกนะมันที่ไปย่างยังไงได้ล่ะคุณหมอก็ได้
อืมครับ
ก็เลยมาเปลี่ยนใจกินดีบูนนี่แล้วเนี่ย
อืมอืม
มันก็เลยย่างได้เนี่ยหมดกินหมดสามซองเนี่ย
อืม
มันเซาเนี่ย
อืมครับ
เซาจนย่างได้เนี่ย
อืม
บ่แพงเลยสำหรับสันน่ะ มันเซาเด้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านว่าเท่าตำบลภูแลนคา อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมแม่สุธรเลิศม่วงนะครับที่มีอาการแบบว่ากระดูกทับเส้นใช่ไหม
แมน
กระดูกทับเส้นนะครับคือเดินไม่ได้เลย
เดินบ่ได้
รักษามา2 ปี
2 ปี
นะครับ คุณแม่เนี่ยพอมาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะครับก็มีอาการดีขึ้นสามารถเดินได้ทำงานได้ใช้ชีวิตเป็นปกติ เราไปพบกับแม่สุธรกันเลยนะครับ แม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ ชื่ออะไรนะ
ซื้อแม่สุทรเลือดม่วงจ้ะ
ที่อยู่ชัยภูมินะครับ
อยู่ชัยภูมินะค่ะเด้อ
เอาวันนี้ขอพูดภาษา
ภาษาอีสาน
ชัยภูมิหน่อยกันแล้วกัน
ภาษาชัยภูมิ <laughs>
คุณแม่อายุเท่าไหร่นะ
อายุ 60 แม่น 60 ปีพอดี
อายุ60 ปีพอดี อายุ60ปีนะครับอาการที่เป็นก่อนทาน
อาการที่เป็นก้อนนั้นนี่ปวดหัวเข่าลงขาปวดเอวลงขามาแอกกระน้องมานี่ละ
ปวดเอวลงขา
ปวดแม่นลงขา
อ๋อครับเป็นนานหรือยัง
เป็นมา 2 ปีแล้วค่ะ
ก่อนที่โทรหาผม เป็นมา2 ปีแล้ว
แม่น
แล้วรักษาตัวยังไง
เริ่มแรกก็ไปหาหมอโรงพยาบาลคลินิกไปฉีดยาก็บ่เซาเข็มละ 1,000 2,000ก็บ่เซา
อืม อืม
ก็เลยมาได้ยินอันยาดีบุญรุ่นนี้แล้วเนี่ยอยู่กับ YouTube สั่งก็เลยสั่งมากิน
อ๋อครับ สั่งมาตอนแรกเนี่ยสั่งมากี่กล่อง
เริ่มแรกสั่งมากล่องหนึ่งก่อนยามันบ่ถือกโรคกินพอ3 ซองไปเอาไปแล้วมันขายมันบ่เจ็บมันบ่ปวดก็เลยสั่งต่อเนื่องมา
กินไปกี่กล่องแล้ว
กินไป3 กล่องแล้วค่ะ
3 กล่องแล้วมันบ่
แมน 3 กล่องแล้ว
เป็น จังไดแน่เป็นยังไงบ้างนะครับ
กินครั้งแรกกินซองนึงมันก็ดีซองสองไปมันก็เซาปวดไปเรื่อยๆนะกินสองสามลูกพูดเลยค่ะเนี่ย
อืมครับ
ซองที่สาม
ซองที่สามรู้ผลเห็นผลนะครับ
จ้ะเห็นผลทันตาเลย
อ่า แล้วก็
ก็สั่งมาเรื่อยๆมันก็บ่แพงดอกค่ะผู้ใดเจ็บผู้ใดปวดนะ
อืม
เอาไปกินเลยเดี๋ยวก็ให้ทรมานเจ้าของลูกเต้าเพิ่นก็ที่บ่ได้ห่วงว่าพ่อแม่ปวดขาเนี่ย
แม่ไปหาหมอที่ไหนมาบ้าง
ไปอันเชนิกไปโรงพยาบาลเชนิกชัยภูมิเพิ่นก็ที่พาอย่างเดียวขาน่ะบ่พา
อ๋อครับ อ๋อคือหมอนัดผ่า
แม่นัดพาบ่พา
อ่า
มากินยานี่มันก็เศร้าปวดกันเลยบ่พาเลย
อืมอืมอืม
กินดีบุญเนี่ยเป็นซองเนี่ย
อืมครับช่วงนั้นนี่ เดินได้ไหม
ตอนนั้นเดินบ่ได้เลยนอนอยู่กับศาสตร์กับเสีย นอนอยู่กับหมอนนั่นเนี่ยนอนกับเตียงเลยนะลูกบ่คืนถ้าจะลูกขายของไงพวกลูกค้ามาดึงลูก
อ่า
คอยเดินได้
อยู่นี่ ครับอยู่นี่เป็นร้านขายของนะครับคือเมื่อก่อนนี่ขายก๋วยเตี๋ยว
แมนขายก๋วยเตี๋ยวขายอันหลายอย่าง
แล้วก็ขายของชำของใช้
ใช่
อ่า ทีนี้พอมาป่วยก็คือขายไม่ไหว
ขายบ่ไหว
อืมครับ
ขายบ่ไหวก็เลยมาเริ่มทานยาดีบุญนี่ขึ้นมาก็พอได้ย่างกับลูกค้าแน่เนี่ย
อ่า
มันดีแน่
อ๋อครับ
ผู้ใดบ่ทันได้ทานก็ทานเบิ่งเด้อค่ะเนี่ยเด้อยาเนี่ยนี่เด้อเนี่ยบอกกันเจ็บปวดอย่าไปทรมานเจ้าของอย่าไปคือต่อลูกต่อเต้า
อืม
ให้มันเศร้าเจ็บเศร้าปวดบ่แม่นว่าตัวกันดอกเด้อเนี่ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ไปกินยาหมอ ยาหมอก็กินหลายๆก็ปวดเอวปวดแนวอื่นมันพอทุเลาซื่อๆนะ
อืมครับ
มันบ่หายแบบนี้แบบนี้มันย่างได้เนี่ย ทีแรกทรมานจนไห้พูดแล้วผู้ใดมาซื้อของก็อย่างอารมณ์ก็บ่ดีแล้วมันปวดเนาะผู้ใดอยากได้ขายเอาเองเลยวางสิ
อืมครับ
ลูกค้าเขาก็เห็นใจอยู่เขาก็ดีน้ำอยู่เขาก็มาจีบเอาในเอาหมดนี่ละ
อืม อืมครับ
เงินเขานั่งถอนอย่างเดียว
ครับ
นั่นละ วันนี้พอมาสร้างดีบุญกินนี่ละเนี่ยมันค่อยได้ย่างไปได้มาได้ไปวัดไปวัดได้เนี่ย
อืมครับ
ดีบุญเนี่ย
ครับ
สองสามลูกผลได้เนี่ยดีบุญเนี่ยเป็นสองเนี่ย
ครับ ครับ
สองที่สาม
วันที่สามนะครับ
วันที่สาม
อ่าวันที่สามเห็นผลเลย
แมนเห็นผลเลย
นะครับ
บ่ได้ว่าเลิศเลอดอกเราก็บ่ได้อันใดพร้อมเนี่ย มันเถือกับใจเจ้าของกันเลยอันบอกเพิ่นไปเรื่อยๆให้เพิ่นกินน้ำซะอย่าไปทรมานเจ้าของเท่าพี่น้องเอ้ยมาเลิศมากินรสเนี่ยดีบุญเนี่ย
อืมครับ ครับ
ดีบุญดีกว่าที่ไปบีบไปนวดน่ะ ทานก็ทานง่ายนะยาดีบุญเนี่ยเพราะปันกินสปอนเซอร์เนี่ยกินแต่วันหนักดีได้ล่ะสมุนไพรเพิ่นน่ะเพราะปัญญาพี่บอกก็ลดยาเทวดาแต่นั่นยาเทวดาเนี่ยพี่น้องลูกสายสั่งมาจากกรุงเทพ อันที่เป็นสามกล่องเป็นตัวนี้น้ำอีก
ครับ
กล่องหนึ่ง
อ๋อเป็นดีบูนผง
แมน
แล้วก็ดีบูนแคปซูล
แมนก็เลยมันก็วางออกวางออกนะมันก็เลยไม้ออกไม้ออก
อืมครับ
เลยเสาเจ็บ มีแหงยาวๆนี่ไหม ว่าเบาๆลงไปหมดเนี่ยขาเนี่ยพอกินซองที่สามเนี่ย กินหลังอาหารได้ละเนี่ย
ครับถ้าคนดูอ่ะเขาสงสัยว่าคุณแม่เป็นหน้าม้าหรือเปล่าอย่างเงี้ย
บ่แม่นบ่มีแล้วหนามาบ่มีบ่ที่บอกว่า
คุณแม่จะบอกเขายังไง ครับ
บ่มีหนามาหนาหยังดอกเด้อธรรมดาบ่ได้เพิ่นมาบ่มาจ้างดอกโอ้ที่มาจ้างหยังตั้งก็พออยู่พอกินอยู่เนาะ ตั้งก็หาอยู่หากินได้อยู่บ่ได้บ่มาจ้างดอกเพิ่นยาดียาเทวดาเนี่ยพวกเจ้าบ่เชื่อไปลองกินเบิ่ง
ถ้าคุณแม่เห็นคนที่เขามีอาการคนที่มีอาการเหมือนคุณแม่เนี่ยถ้าคุณแม่เห็นเขาเนี่ย คุณแม่จะบอกเขายังไงครับ
บอกให้กินยาดีบูนเนี่ยสัญญางได้เนี่ยก็ยาดีบูนนี่แล้วเนี่ยมันก็บ่แพงเกินไป
อ่า อ่าครับ
แต่พวกเจ้าไปหาหมอมองละหมื่นสองหมื่นพวกเจ้าก็ยังไป มันก็บ่เซามานั่นเป็นแค่บำบัดซื่อๆเนี่ยฉันก็เคยไปด้วยกันมันบ่เซาเนี่ยแต่เลยมากินยาตัวนี้
อืม อืมครับ
มันก็เลยเซาไปเนี่ย
แล้วคุณแม่คิดว่าดีบูนเนี่ย คุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปไหม
โอ้คุ้ม
ครับ
ไปหาหมอก็หมดเป็นพันสองพันคือกันมันหนักบ่เซา
อ่า
มีแต่ที่พาอย่างเดียวหมอ
อ่าครับ
เส้นนะว่าขาติดที่ผ้าเส้นออก
อืม
ถ้าผ้าเส้นออกนะมันที่ไปย่างยังไงได้ล่ะมันที่เอาเส้นอย่างเขาออกนี่มันบอกคุณหมอก็ได้
อืม อืมครับ
ก็เลยมาเปลี่ยนใจกินดีบุญนี่แล้วเนี่ย
อืม
มันก็เลยย่างได้เนี่ยหมดกินหมดสามซองเนี่ย
อืมอืม
มันเซาเนี่ย
อืมครับ
เซาจนย่างได้เนี่ย
อืมครับ แพงไหมคิดว่า
บ่แพงเลยสำหรับสันน่ะ
อืมครับ
มันเซาเด้
เออกินแล้วมันหายนะครับ
มันหาย
สุขภาพตอนนี้เนี่ย
จ้ะ
เป็นยังไงบ้าง
มันก็แข็งแรงแล้วกินยาเนี่ยมันก็ย่างได้แล้วแหละเนี่ยมันบ่ได้หาไม่หาอย่างคือเขาเลยลูกได้สบายเลยได้ย่างเนี่ย
อ๋อ
ย่างได้อยุ่เนี่ย
ครับ
แขนก็ไปได้ไหนก็มาได้แต่มันแต่ก่อนมันบ่ได้ ลูกก็บ่ได้แล้วถกขาก็บ่คืน
เออ อ๋อครับ
พอกินตัวนี้มาถกขาคืนเนี่ย
เออครับ
ที่บุญสองเนี่ย
ครับ
กินเลยเด้อพี่น้องเอ้ยพอได้เจ็บพอได้ปวดนะ
อืมครับ ทำงานได้ปกติ
ทำงานได้ปกติไปให้ไปนาก็ได้เลี้ยงลูกหมูลูกยังออกได้หมด
โอ้ยครับสุดยอดเลยคุณแม่สุขภาพแข็งแรงแล้วถือว่าสุขภาพดี
จ้า แม่นดีแต่กี้แต่ยังบ่ได้ดอก
กลับ มาขายของขายอะไรได้แล้ว
กลับมาขายของได้คือเก่า
อืมครับ
ย่างไปปั๊มน้ำมันก็ไปได้แต่ก่อนไปบ่เถิงนะปั๊มน้ำมันเนี่ย
อืม เออครับ
ไปบ่เถิง
เออ
มันย่างบ่ไหวขามันถกบ่ไหว
ครับ
หัวเข่ามันปวด
เออประมาณ10 29เมื่อก่อนนี่คือเดินไปไม่ถึงเลย
แม่นบ่ถึงเลยต้องใส่ไม้
อืม ครับ
ใส่ไม้แล้วก็จับผู้ใดมันเนี่ยก็ให้เขาสู้ไป เฟียเข้าไปนะมันภาคอีสานเขาเฟียกันไปนะ
อืม อืม อืมพยุงพยุง
พยุงไป
ครับ
บัดนี้บ่ได้พยุงเราย่างไปเลยแล้วปั้นน้ำมันให้ลูกค้าน่ะ
อืมครับวันนี้ได้ทานหรือยัง
ยังมาทันได้ทานเลย
กินข้าวยัง
กินข้าวแล้ว
หาน้ำใส่ นี่ประมาณเท่านี้ได้เลยนะน้ำนะครับนี่ดูนะครับของแท้เนี่ยมี
นี่
QR code วันเดือนปีที่ผลิตฉลากอย.นี่อยู่ด้านข้าง แล้วก็ห่อหุ้มอย่างดีนะคุณผู้ชมต้องห่อหุ้มแบบนี้นะครับเวลา ส่งมาเป็นสุญญากาศนะอากาศไม่เข้า1ซอง
หนึ่งซอง
6,000 มิลลิกรัมนะครับเนี่ย
นี่เด้อกินง่ายๆเด้อยาเนี่ย
อืม
โอ้ยแซ่บ
อ่า
คล้ายๆกับเขากินเจียแรกสปอนเซอร์เนี่ย
อ่า ไม่ขมนะ กินง่ายมาก
ง่าย
นี่นะครับคุณผู้ชมยังไม่เคยมีใครทานไม่ได้เลยทานง่ายนะครับ
พี่น้องพอได้ปวดให้กินยาดีบูนนี่ละเด้อพี่น้องเอ้ยสามสองรู้เลี้ยงเลยกินตัวนี้ก่อนคันพอได้ปวดหลายๆน่ะบ่ได้ตัวกันฉันก็พูดนึงแล้วบ่เป็นคนเสียคนน่ะ ฉันว่ากินตัวนี้หมดสามสองฉันหูเมียฉันย่างไปวัดมาไปวัดได้เนี่ย
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือแม่สุธรเลิศม่วงก็เป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูนฟื้นฟูจนหายจากอาการนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่มีอาการปวดตามข้อปวดเข่าปวดหลังปวดเอวนิ้วล็อกกระดูกทับเส้นกินยาไม่หายปวดฉีดยาไม่หายปวดหมอนัดผ่า ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนได้ตามเบอร์โทรที่โชว์อยู่ที่หน้าจอนะครับ